จัดโพด สิออกไปทางเน่าหลาย ก็บ่ได้เตรียมพร้อมว่าสิมาเก็บบักสีดาเด้ มื้อนี้ เบิ่ง โอ้ เสียจัดคักเลย ก็เลยบ่ได้เตรียมพร้อมเนาะ บ่ได้เอากรรไกรอิหยังมาตัดเอาดีๆ นะ โอเค เดี๋ยวชุดนี้ออก เดี๋ยวเราบำรุงต้นนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวทีนี้สิบำรุงต้น กะหน่วยใดที่ออกมา เรากะสิได้มาตัดแต่งง่าพร้อม หน่วยใดที่เขาแก่แล้วก็สิแบบออกมา เราก็ห่อไปนะครับ ห่อไป เก็บไปเรื่อยๆ ลองเบิ่ง โอ้ เบิ่งดู สุกโพดอะ แก่จัดโพดจนเสียแล้ว นี่นะ เสียเกือบหมดเลย พี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่วยนี่บักใหญ่เลย เสียคือกัน ออกจุดดำ อ่ะ โอเคเนาะพี่น้อง เก็บไปก่อน ชุดนี้ เบิ่งดูล่ะ แก่จัดผิวบ่งามเลย สีสันบ่สวยนะครับ อ่ะ เอาออกบำรุงต้นแล้วก็ห่อชุดใหม่ เอาออกบำรุงต้นแล้วเราก็ห่อชุดใหม่เอา โอเค เดี๋ยวถุงนี้เราก็สิได้เอามาใส่ต่อนะครับ ใส่ต่ออีกคือเก่าละ เบิ่งพี่น้อง ก็มีลูกสวยลูกงามนั่นแหละเนาะพี่น้อง เบิ่งชุดนี้พี่น้อง ตัวน้อยๆ นะ เบิ่งหน่วยนั่น คาถุงเลย เสียแล้วนะครับ ไป เบิ่ง ที่นี่เขาก็เลี้ยงต้นเขา เอา เราก็สิได้มาตัดแต่งง่าพร้อม ง่าน้อยๆ ติดดินจั่งซี้ เราก็ต้องเอาออกนะ เบิ่งหน่วยนี้เน่าดูล่ะพี่น้องเอ้ย เอา โอเค นี่คืออีกชุดหนึ่ง โอเคละ ต้นเขาสิได้ยืดไปที่นี่ เต็มตาพอดี น่าจะประมาณ 10 โล ฮอดบ่เนี่ย ฮอดอยู่ดอก บ่ถึง 10 โลดอก ประมาณ 8-9 โล เกือบ 10 พู้นละไป ครับ แต่ชุดนั้นบ่รู้ว่า ยังบ่มี ชุดนั้นห่อพร้อมกันครับผม ชุดนั้นยังบ่แก่ มีชุดนี้ที่ห่อพร้อมๆ กัน มีทางพี้อีกอยู่ โอเค ดึงเลย งาต่ำๆ นี่ เพราะว่าสิได้มาแต่งอยู่